ฮาชิเมมาชิเตะ Survival สวัสดีเจ้าหน้าที่ Delta Force ทุกท่าน ผม Dexter20TH และนี่คือช่วง Story EP 0 ปฏิบัติการ Gothic Serpent จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ G.T.I Delta Force จากภารกิจจับกลุ่มสู่ภารกิจหนีตาย เมื่อทหารสหรัฐ 160 นาย และเครื่องบินแบ็คฮอค2ลำ ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกลุ่มติดอาวุธมากถึง 3,000 คน ใจกลางเมืองโมกาดิชู นี่คือเรื่องจริง 42 ปีก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่องในเกม Delta Force คลิปวิดีโอนี้เป็นการต้อนรับโหมด Black Hawk Down ที่เพิ่งเปิดให้เล่นกันฟรีๆเมื่อไม่นานมานี้ เพื่อไม่การเสียเวลา อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนแบบรุนแรง และผมมีข่าวดีสำหรับเจ้าหน้าที่ Delta Force ทุกคนกอจีช็อปบริการเติมเกม Delta Force แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติมไวไม่เกิน 3 นาที ร้านจดทะเบียนบริษัทปลอดภัย 100%ประหยัดกว่าเติมเองมากถึง 1,000 บาท และพร้อมโปรโมชั่นเหมาตู้ Battle Pass และ skin อีกมากมาย อยากเติม Delta Force คิดถึงกอจีช็อปแอบกระซิบบอกนิดหนึ่งนะว่าแอดมินร้านเนี้ยน่ารักฝุดๆ ย้อนกลับไป ปี 1993 หลังการโค่นล้มอำนาจรัฐบาลโซมาเลีย ก่อให้เกิดกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงมากมาย แต่ก็ไม่มีกลุ่มใดที่จะมีอำนาจและกำลังนักรบมากไปกว่ากลุ่มที่เรียกตัวเองว่า กองทัพพันธมิตรแห่งชาติโซมาเลีย หรือกองกำลัง SNA โดยคาดว่าพวกเขามีกำลังนักรบทั่วโซมาเลียมากถึง 10,000 คนนำโดยผู้บัญชาการนายพลโมฮัมเหม็ดฟารัดไอดิด ภายหลังการปฏิวัติเสร็จสิ้น องค์การสหประชาชาติ UN ได้มีความพยายามที่จะเจรจากับกลุ่มติดอาวุธทั้งหมดให้ทำการหยุดยิง และดำเนินการเลือกตั้งเพื่อหาผู้นำโซมาเลียคนใหม่ แต่ทุกความพยายามกลับไม่เป็นผล เนื่องจากหลายพื้นที่ยังมีการสู้รบกันอย่างดุเดือดท่ามกลางความตึงเครียด เปรียบดังห้องที่อาจเต็มไปด้วยก๊าซไวไฟ และแล้วไม้ขีดก้านแรกก็ถูกจุดขึ้นในห้องนั้น เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1993 เกิดการซุ่มโจมตีและปะทะกันณที่ด่านตรวจอาวุธของกองกำลังสหประชาชาติ ส่งผลให้ทหารปากีสถานที่มาทำภารกิจให้ UN เสียชีวิตทันที 24 นาย เหตุการณ์นี้นำไปสู่วิกฤตความมั่นคงของ UN และได้ออกคำสั่ง 837 เรียกร้องให้มีการดำเนินการสอบสวนและจับกุมผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ภายหลังการสอบสวน พวกเขาพบข้อมูลที่เชื่อมโยงและยืนยันได้ว่านายพลโบฮิเมดฟารัดไอดิดคือผู้อยู่เบื้องหลังการสั่งโจมตีครั้งนี้ ต่อมาในวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 1993 เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ถูกเรียกว่า Bloody Monday Raid หรือวันจันทร์หลังเลือด เมื่อกองทัพสหรัฐภายใต้การนำของพลตรีโทมัส เอ็ม มอนโกโมรีได้รับมอบหมายจากสภาความมั่นคง UN ให้เปิดปฏิบัติการเข้าจู่โจมบ้านของนายพลไอดิด ผลก็คือการสังหารหมู่ครอบครัวของนายพลไอดิดทั้งพ่อแม่พี่น้องและเจ้าที่ SNA ระดับสูง ซึ่งก็เป็นเครือญาติของเขา แต่กลับไร้วี่แววของนายพลไอดิดสงสัยเมียให้ไปซื้อผักที่ตลาด ส่งผลให้กองกำลัง SNA อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก เพราะสมาชิกระดับสูงที่ถูกสังหารในบ้านหลังนั้นต่างก็อยู่ในระดับสั่งการของหลายๆเขตของพื้นที่โซมาเลีย แต่นี่เป็นเพียงแค่ลมสงบก่อนพายุคลั่ง เมื่อเหตุการณ์ Bloody Monday Raid ได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ต่อกลุ่มติดอาวุธอื่นๆ ให้หันมาสนับสนุนกองกำลัง SNA มากขึ้น พวกเขาได้ทั้งเงินทุน อาวุธและกำลังพล โดยตอนนี้พวกเขาต่างเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า กองกำลังสหประชาชาติ UN และกองทัพสหรัฐคือศัตรูที่แท้จริง ส่งผลให้ในเวลาต่อมาเมืองโมกาดิชูหนึ่งในที่ทำการของกองทัพสหรัฐกลายเป็นพื้นที่อันตราย เมื่อนักรบ SNA เริ่มตั้งเงินรางวัลสำหรับค่าหัว ให้คนที่สามารถสังหารทหารสหรัฐหรือเจ้าหน้าที่ UN ได้ โรเบิร์ต บี ออกเล่ทูตพิเศษสหรัฐประจำโซมาเลียได้กล่าวไว้ว่า มีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดแทบทุกวัน และมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น วันที่ 8 สิงหาคม นักรบ SNA ทำการจุดระเบิดใส่รถของทหารสหรัฐ มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตทันที 4 นาย 19 สิงหาคม 11 วันต่อมาโจมตีด้วยระเบิดครั้งที่ 2 มีทหารอเมริกันเสียชีวิตอีก 3 นาย และวันที่ 22 สิงหาคม เพียงแค่ 3 วันต่อมา มีการโจมตีด้วยระเบิดครั้งที่ 3 มีทหารบาดเจ็บสาหัสถึง 6 นาย ทางกองทัพสหรัฐจึงตัดสินใจ เปิดปฏิบัติการล่าหัวนายพลไอดิดอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อปฏิบัติการนี้ว่า Gothic Serpent ในที่สุดวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1993 หน่วยข่าวกรองสหรัฐ CIA ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า จะมีการประชุมใหญ่ของสมาชิกระดับสูง SNA ที่โรงแรมโอลิมปิกใกล้ตลาดบาคาร่า ณ ใจกลางเมืองโมกาดิชู โดยจะมีมือขวาสองคนของนายพลไอดิดเข้าร่วมประชุมด้วยได้แก่ โอมาร์ซาอัตเอลเม และโมฮัมเหม็ดอัสซาดอาวาเร ซึ่งพวกเขาจะต้องรู้ที่กบดานของนายพลไอดิดอย่างแน่นอน แม้พื้นที่ประชุมจะเป็นโซน Black Sea ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของกองกำลัง SNA ที่อยู่กันอย่างหนาแน่น แต่โอกาสนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนัก ปฏิบัติการ Gothic Serpent จึงเริ่มต้นขึ้น โดยประกอบไปด้วย 3 ทีมหลักดังนี้ ทีมที่ 1 หน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดิน Task Force Ranger พวกเขาเป็นหัวใจหลักในการปฏิบัติการครั้งนี้นำโดยหน่วยที่ 1 หน่วยรบพิเศษ Delta Force มีหน้าที่โรยตัวขึ้นบนตึกเป้าหมาย และลงจอดหน้าตึกเป้าหมาย โจมตีกันด้านบนและด้านล่างพร้อมๆกันทำการเคลียร์ตัวอาคารและจับกุมเป้าหมายในที่ประชุมทั้งหมด หน่วยที่2 25 Ranger ทำการโรยตัวเข้าสี่มุมตึกวางแนวป้องกันทั้งบนดาดฟ้าและภาคพื้นดิน คอยคุ้มกันตัวอาคารที่ Delta Force เข้าไปทำการจับกุมเป้าหมาย ทีมที่ 2 หน่วยปฏิบัติการทางอากาศประกอบไปด้วย หน่วยกรมบินปฏิบัติการพิเศษ 160 SOAR ประกอบไปด้วย MS-60 Black Hawk และ MS-6 Little Bird ทำหน้าที่ควบคุมน่านฟ้า ลำเลียงผู้บาดเจ็บและอพยพเมื่อถอนกำลัง และหน่วยที่ 2 คือหน่วยทีมแพทย์ Air Force PJ พวกเขามีหน้าที่ประจำการอยู่บนเครื่องบิน Black Hawk โดยมีหน้าที่กู้ภัยและช่วยปฐมพยาบาลทหารที่บาดเจ็บ หน่วยที่ 3 SEAL Team 6 มีหน้าที่ยิงสนับสนุนและคุ้มกันจากบนเฮลิคอปเตอร์ MS Little Bird รวมแล้วปฏิบัติการนี้กองทัพสหรัฐได้ส่งเครื่องบินมากกว่า 19 ลำ ยานยนต์ 12 คัน และกำลังทหารกว่า 160 นาย ซึ่งนี่ยังไม่รวมกับทีมที่ 3 ที่ไม่ได้อยู่ในปฏิบัติการตั้งแต่แรก แต่พวกเขาถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยเหลือทีมที่ 1 หลังจากที่ปฏิบัติการ Gothic Serpent ชิบหายวายป่วงเกินจะควบคุม ทีมที่ 3 ประกอบไปด้วยกองกำลังช่วยเหลือ กองกำลังที่ 1 กองพล 10 ภูผา 10 Mountain Division คือกองกำลังผสมระหว่างทัพบกสหรัฐและทัพบกปากีสถาน กองกำลังที่ 2 คือกองกำลังยูเดซัม2กองกำลังสหประชาชาติ UN นำโดยทัพบกมาเลเซีย พวกเขามีภารกิจสำคัญ ที่เล็งจัดทัพภายใน 2 ชั่วโมง เพื่อเข้าช่วยเหลือทหารอเมริกัน ที่ติดอยู่ในโมกาดิชู และกำลังถูกล้อมตายโดยนักรบ SNA 1 ชั่วโมงหลังยืนยันตำแหน่งเป้าหมายในตัวอาคาร ก่อนเริ่มปฏิบัติการ Gothic Serpent รหัสคำสั่งคือไอรีน โดยแผนการบุกจู่โจมมีรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เฮลิคอปเตอร์ MS-6 Little Bird จะนำทีม Delta Force ลงหน้าอาคารเป้าหมายเพื่อเคลียร์ตัวอาคาร และทำการจับกลุ่มเป้าหมาย พวกเขาจะเปิดคลื่นรบกวนวิทยุสื่อสารของนักรบ SNA ขั้นตอนที่ 2 เฮลิคอปเตอร์ MS-60 Black Hawk จะนำทีม Ranger โรยตัวสี่มุมตึก วางแนวป้องกันและคุ้มกันอาคารเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 3 ทีม Delta Force จะใช้เวลาจับกลุ่มไม่เกิน 15 นาที และเมื่อครบ 15 นาที กองคาราวานคอนวอยนำโดยฮัมวี่และรถบรรทุกจะมาจอดที่หน้าตึกเพื่อลำเลียงเป้าหมายขึ้นรถบรรทุก โดยรถฮัมวี่ที่ติดป้อมปืนกลจะทำการคุ้มกันรถบรรทุกที่เป็นเป้าหมาย จากนั้นจึงเริ่มถอนกำลัง ทุกหน่วยจะกลับขึ้นฮอและออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด สรุปปฏิบัติการนี้ตลอดจนถึงการถอนกำลังจะใช้เวลาทั้งสิ้นไม่เกิน 30 นาที โดยจะเป็นการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบรวดเร็วว่องไวโฉบเข้าและชิ่งออกเพื่อไม่ให้กองกำลัง SNA ตั้งตัวได้ทัน ฟังดูง่ายใช่ไหมล่ะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทหารสหรัฐในปฏิบัติการนี้มีเสบียงและเครื่องกระสุนในการรบเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ใช่การรบตลอดทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ ในเวลา 14:50 น.รหัสไฟเขียวไอรีนคำสั่งเริ่มปฏิบัติการ Gothic Serpent ในพื้นที่โมกาดิชูได้เริ่มต้นขึ้น ในเวลา 15:10 น. 5 นาทีหลังจากทีม Delta Force เข้าไปยังตัวอาคารเป้าหมาย ความผิดพลาดแรกก็เกิดขึ้น เมื่อเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอค1ใน 4 ลำไม่ได้ประจำตำแหน่งจุดโรยตัวสี่มุมตึก และปล่อยทีม Ranger โรยตัวผิดจากจุดที่กำหนดไว้ออกไป 1 ช่วงตึก ซ้ำร้ายแบ็คฮอค1ใน 3 ลำ ก็ยังเกิดอุบัติเหตุ โดยหนึ่งในสมาชิกน้องใหม่ที่โรยตัวลงมา พลัดตกจากแบ็คฮอคสูงถึง 70 ฟุต และอาการบาดเจ็บสาหัส ส่งผลให้กองกำลังคอนวอยจำเป็นต้องเผยตำแหน่งและส่งรถฮัมวี่3 คันเพื่อมารับผู้บาดเจ็บกลับฐาน โดยระหว่างที่พวกเขากลับฐานก็ถูกโจมตีจากนักรบ SNA อย่างหนัก และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มระหว่างกลับฐาน ความผิดพลาดต่อมา คือหน่วย Ranger ที่ลงผิดตึกจำเป็นต้องเดินเท้ากลับมาที่อาคารเป้าหมายจุดโรยตัว และเมื่อครบ 15 นาที กองยานยนต์คอนวอยก็มาจอดรอที่หน้าตึกเป้าหมาย แต่ไม่สามารถที่จะติดต่อประสานงานกับทีม Delta Force ได้ เนื่องจากพวกเขาใช้เวลาจับกลุ่มเป้าหมายและเคลียร์อาคารนานเกินกว่ากำหนดจาก 15 นาที กลายเป็น 40 นาที แม้ว่าจะมีหน่วย Ranger คอยคุ้มกันอยู่ แต่กองคาราวานคอนวอยก็ตกเป็นเป้านิ่งณหน้าอาคารเป้าหมาย ในขณะที่นักรบ SNA เริ่มโผล่มาต้อนรับจากทุกหนแห่งสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเมื่อมีรายงานว่า มีกองกำลังนักรบ SNA หลักพันคนกำลังมุ่งหน้ามาจากทางตลาดบาคาร่าและอีกหลายจุดทั่วเมือง เพื่อมาล้อมตายทหารสหรัฐในพื้นที่ ความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง คือการเปิดคลื่นวิทยุรบกวนการสื่อสารของกองกำลัง SNA ที่ใช้การไม่ได้ผล เพราะพวกเขาใช้วิธีการเผายางเพื่อระบุตำแหน่งของทหารสหรัฐ อีกทั้งควันจากการเผายางยังทำให้การสนับสนุนทางอากาศเป็นไปได้อย่างยากลำบาก เวลา 15:42 น.ทีม Delta Force สามารถลำเลียงเป้าหมายขึ้นรถบรรทุกได้สำเร็จ และเริ่มการถอนกำลัง กองยานยนต์คอนวอยขับฝ่าดงกระสุนของนักรบ SNA และสูญเสียทหารเพิ่มอีก 5 นายระหว่างกลับฐาน หน่วยของพวกเขาเสียหายหนักจนไม่สามารถกลับรับทหารสหรัฐในพื้นที่ได้ ในขณะที่ 15:50 น.เฮลิคอปเตอร์ MH-60 Black Hawk รหัส Super 61 ถูกยิงตกด้วย RPG
Going down, she is going down. I repeat, Super 6-1, going down. 6-1 is going down.
We got a Black Hawk down. We got a Black Hawk down.
โดยห่างจากอาคารเป้าหมายไม่ไกลมากนัก นักบินและผู้ช่วยคนขับเสียชีวิตทันที ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์ MH-6 Little Bird ลำหนึ่งขับฝ่าลงมาเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บบางส่วนออกไปได้ และต้องรีบถอนกำลังเพราะถูกระดมยิงอย่างหนัก ส่วนผู้รอดชีวิตที่เหลือ วางแนวป้องกันและรอการช่วยเหลือจากทีม Delta Force และทีม Ranger ที่กำลังมาสมทบ ในเวลา 16:20 น.เฮลิคอปเตอร์ MH-60 Black Hawk รหัส Super 64 ถูกยิงตกเป็นลำที่ 2 และห่างจากจุดตกแรกถึง 1 กิโลเมตร นักบินผู้ช่วยคนขับเสียชีวิตทันทีเหลือเพียงแค่นักบินหลักคือพลทหารดักแลนที่บาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถเคลื่อนที่หนีออกจากจุดตกฮอได้ สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด เมื่อทางกองทัพสหรัฐสั่งระงับการสนับสนุนทางอากาศ เพราะเกรงว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตกเพิ่ม โดยระหว่างที่ทัพอากาศกำลังถอนกำลัง หน่วยรบพิเศษ Delta Force จ่าเอกแรนดี้ซูกาและจ่าสิบเอกแกรี่กอร์ดอน อาสากระโดดลงเครื่อง เพื่อเดินเท้าเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในจุดตกฮอลำที่ 2 ในเวลา 17:00 น.หน่วย Delta Force และหน่วย Ranger เข้าถึงจุดตกฮอลำที่ 1 พวกเขาได้ทำการช่วยเหลือลูกเรือและพากันล่าถอยไปในอาคาร วางแนวป้องกันและรอการช่วยเหลือ ในเวลา 18:00 น.ทหารสองนายเข้าจุดตกฮอลำที่ 2 พบผู้รอดชีวิตคนเดียวคือพลทหารดักแลนพวกเขา3คนวางแนวป้องกันและถูกปิดล้อมต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ในเวลา 19:00 น.กองทัพสหรัฐเร่งประสานงานขอความช่วยเหลือจากกองกำลังสหประชาชาติ UN และกองพลภูผาที่ 10 Ten Mountain Division พวกเขาต้องการเวลาจัดทัพถึง 5 ชั่วโมง แต่นั่นมันนานเกินไป หากไม่เร่งเข้าช่วยเหลือภายในอีก 2 ชั่วโมง คืนนี้โมกาดิชู ทหารสหรัฐกว่า100ชีวิต จะต้องถูกสังหารหมู่อย่างแน่นอน ในเวลา 20 นาฬิกาทหารอเมริกันกว่า100ชีวิตตกอยู่ท่ามกลางกองกำลัง SNA กว่า 3,000 คน พวกเขาถูกโจมตีอย่างหนักทั้งอาวุธปืนเล็ก ปืนใหญ่ และปืนกล รวมถึง RPG อีกทั้งพวกเขายังเริ่มขาดแคลนกระสุน ในเวลา 21 นาฬิกากองกำลังช่วยเหลือของ UN และกองพลภูผาที่ 10 ได้เข้าพื้นที่โมกาดิชู พวกเขาเข้าถึงจุดตกฮอลำที่ 1 ได้สำเร็จ โดยพวกเขาต้องใช้ยานพาหนะกันกระสุนมากกว่า 100 คัน รวมถึงรถถัง M48 ของกองทัพบกปากีสถาน และยานเกราะขนส่งบุคคลเพื่อลำเลียงทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยมีการสนับสนุนทางอากาศจาก MS-6 Little Bird ที่อาศัยความมืดบินโฉบลงมายิงทหาร SNA ตามดาดฟ้า โดยมีการปะทะกันตลอดทั้งคืนระหว่างถอนกำลังออกจากพื้นที่ ในเวลาตี 2กองกำลังช่วยเหลือได้เข้าถึงจุดตกฮอลำที่ 2 ที่ต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมาตลอด 10 ชั่วโมง เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะพวกเขาไม่พบผู้รอดชีวิต โดยทหาร Delta Force 2นายที่อาสามาคุ้มกันฮอลำที่ 2 พวกเขาเสียชีวิตระหว่างต่อสู้ โดยทีมช่วยเหลือได้ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด และระเบิดทำลายเฮลิคอปเตอร์ลำที่ 2 ส่วนชะตากรรมของพลทหารนักแลนทราบภายหลังว่าถูกจับเป็นตัวประกัน และถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมาหลังจากการเจรจาทางการทูต ในเวลา6โมง30 นาทีทหารสหรัฐสามารถถอนกำลังออกจากโมกาดิชูได้สำเร็จ และนำร่างผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บออกมาด้วย สรุปปฏิบัติการ Gothic Serpent สามารถจับกุมเป้าหมายได้ถึง 22 คน รวมถึงมือขวาของนายพลไอดิดทหารสหรัฐเสียชีวิต 18 นาย บาดเจ็บกว่า 73 นาย และถูกจับเป็นเชลย 1 นาย กองกำลังช่วยเหลือเสียชีวิต 1 นาย บาดเจ็บ 9 นาย นักรบ SNA และชาวบ้านเสียชีวิตกว่า 1,000 คน และบาดเจ็บมากกว่า 1,500 คน ภายหลังเหตุการณ์ปฏิบัติการ Gothic Serpent ประชาชนชาวอเมริกันรู้สึกโกรธแค้นต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น พวกเขาต่างวิจารณ์การทำงานและกดดันรัฐบาลอย่างหนักเพื่อเรียกร้องให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่โซมาเลีย ในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 1993 ประธานาธิบดีบิลคลินตันแห่งสหรัฐอเมริกา ได้สั่งยุติปฏิบัติการทั้งหมดในพื้นที่โซมาเลีย ถือเป็นการปิดฉากการต่อสู้ในที่สุด ขณะที่กองกำลัง SNA ได้ประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดก่อนเข้าสู่เหตุการณ์ในเกม Delta Force โดยก่อนจะหมดวาระประธานาธิบดีบิลคลินตัน เธอได้เซ็นอนุมัติโปรเจกต์ GTI ณ ที่ประชุมความมั่นคงแห่งชาติเพนตากอน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Delta Force เข้าร่วมประชุมด้วย เธอได้กล่าวว่า ปฏิบัติการโมกาดิชู ได้สอนให้พวกเราเรียนรู้หลายอย่าง เรายังต้องการนักรบที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ พวกเขาจะต้องรับมือจากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง และพร้อมรับการโจมตีที่หลายรูปแบบ โปรเจกต์ GTI ไม่ได้เพื่อพัฒนากองกำลัง เพื่อปกป้องอธิปไตยของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่เพื่อปกป้องอธิปไตยของโลกใบนี้ เพราะที่ฉันเชื่อมั่นว่าในอนาคต เราจะต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่และเลวร้ายยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน และเมื่อศัตรูจู่โจมเราจากทุกทิศทาง พวกมันจะต้องเสียใจ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับหน่วย Delta Force Global Tactical Initiative ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับ Story EP 0 ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ EP 1 สมรภูมิ Zero Dam แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกระซวก subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มลิงก์แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และสำหรับใครที่อยากจะเติม Delta Force อย่าลืมร้านก็จีช็อปนะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อ Delta Force ต้องการให้เราไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ